ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4อำเภอบ้านโป่งพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านประธานครับผมขออนุญาตได้ อภิปรายแสดงความคิดเห็นถึงรายงานงบประจำปีของกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนะครับที่ทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยื่นมาให้ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ มาพิจารณานะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็น ท่านประธานครับตอนนี้เนี่ยเกษตรกรของบ้านเราเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหนี้สิน กันเป็นจำนวนมากเกษตรกรนะครับก็รวมถึงทั้งเกษตรกรที่ปลูกพืช เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกษตรกรที่ทำการประมง ที่จังหวัดราชบุรีของกระผมนั้นนะครับเกษตรกรที่ปลูกพืชนั้นนะครับก็จะเป็นข้าว แล้วก็อ้อย ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ก็คือการทำปศุสัตว์นั้นก็จะมีวัวนมนะครับซึ่งเราก็มีสหกรณ์โคนมหนองโพในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งดูแล พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวนมนะครับซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานนะครับที่ เราชาวจังหวัดราชบุรีมีความภูมิใจนะครับนอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงวัวเนื้อมีการเลี้ยงสุกรเลี้ยงไก่ ส่วนอาชีพที่3นะครับก็คืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประมงที่จังหวัดราชบุรีของผมโดยเฉพาะที่อำเภอบ้านโป่งนั้นมีการเลี้ยงปลาสวยงาม ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีการเลี้ยงปลากระชังมีการเลี้ยงกุ้งนะครับในจังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะที่อำเภอบางแพก็มีการเลี้ยงกุ้ง กันเป็นจำนวนมากเกษตรกรที่มี อาชีพดังกล่าวนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยมีหนี้สินครัวเรือนเนี่ยเยอะมากครับท่านประธาน จากข้อมูลสำนักงานสถิติเนี่ย มีการให้ข้อมูลว่าปัจจุบันนี้หนี้สินครัวเรือนเนี่ย 450,000 บาท ต่อครัวเรือนนะครับ 57% ของครัวเรือนเนี่ยนะครับของหนี้เนี่ย 57% เกินศักยภาพที่เกษตรกรจะใช้หนี้ได้ สูงมากครับท่านประธานครับ 57% 43% เนี่ยยังพอที่จะมีรายได้สาเหตุที่เกษตรกรเนี่ย มีศักยภาพในการใช้หนี้ต่ำเนี่ย มาจาก3ปัญหาด้วยกัน1คือรายได้น้อย รายได้น้อยเกิดจากอะไรครับราคาพืชผลสินค้าเกษตร ราคาสินค้าของปศุสัตว์นั้นต่ำ อันนี้ก็คือปัญหาเรื่องรายได้น้อย เรื่องที่2ก็คือรายได้ไม่สม่ำเสมอ คือปีนี้ขายได้ราคาสูง ปีต่อไปขายได้ราคาต่ำ พี่น้องเกษตรกรก็ไม่สามารถจัดการเรื่องของรายได้เรื่องของค่าใช้จ่ายได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าราคาสินค้าเกษตรนั้นไม่สม่ำเสมอ และก็สุดท้ายก็มาเจอเรื่อง รายได้ผันผวน เกษตรกรไทยเจอปัญหาเรื่องรายได้ผันผวนจากเรื่องของภัยพิบัติมั่ง อย่างที่ล่าสุดที่อำเภอบ้านโป่งผมก็เจอปัญหาเรื่องของภัยแล้ง นะครับการทำนาปีไม่ได้ผลผลิตเพราะว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมปัญหาเรื่องของโรคระบาด ซึ่งตรงนี้เกษตรกรไทยเนี่ยมีปัญหาตรงนี้เนี่ยทุกกลุ่มสาขาอาชีพล่าสุดผู้เลี้ยงปลาสวยงาม ก็เจอปัญหาเรื่องของกฎหมายวันหนึ่งเลี้ยงปลาเรืองแสงได้ วันต่อมารัฐบาลโดยกรมประมงก็ออกกฎหมาย ไม่สามารถเลี้ยงปลาเรืองแสงได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง GMO อันนี้เนี่ยก็ทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงปลาสวยงามในเขตอำเภอบ้านโป่งนั้นมีความเดือดร้อนจากกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้ง3เรื่องนี้เนี่ยรายได้น้อยรายได้ไม่สม่ำเสมอแล้วก็รายได้ผันผวนเนี่ยจึงเป็นปัญหาเรื้อรัง ที่ทำให้เกษตรกรไทยนั้นมีหนี้ครัวเรือนสะสมเป็นจำนวนมาก ทำให้เกินศักยภาพ ที่เกษตรกร จะชำระหนี้ได้ไม่ว่าจะหนี้ที่กู้ยืมเงินมาจากสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ปัญหาตรงนี้เนี่ย ต้องให้รัฐเข้าไปช่วยดูแล กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนั้นก็เป็นอีกกองทุนหนึ่งในหลายๆกองทุน ที่เป็นกลไกของรัฐในการเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องเงินทุนเงินหมุนเวียน นอกจากนี้ยังมีกองทุนอีกหลายกองทุนครับท่านประธานครับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กองทุนรวม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนอกจากนี้ รัฐบาลที่ผ่านมาก็มีโครงการประกันรายได้ ให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้ก็คือโครงการประกันรายได้ข้าว นะครับแล้วก็พืช5ชนิด นะครับไม่ว่าจะเป็นยางพารา ปาล์ม ซึ่ง5พืช5ชนิดนี้นะครับก็ รัฐบาลใช้งบประมาณเนี่ยไปจำนวนมากในการที่จะประกันรายได้ให้กับเกษตรกร นี่ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งนอกจากกองทุนที่มีอยู่ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเนี่ยเป็นอีกกลไกหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสิ่งที่ผมเห็นในงบประมาณเนี่ยนะครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านอภิปรายไปงบประมาณน้อยมากครับท่านประธานดูจากทุนนะครับ 9,000 ล้าน นะครับทรัพย์สิน 6,000 กว่าล้านนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนเกษตรกรนะครับในประเทศไทยที่มีอยู่แล้วเนี่ยเทียบกับหนี้สะสมของเกษตรกรที่มีอยู่เราจะทำยังไงครับที่เราจะช่วยเหลือปลดภาระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นไปได้ไหมที่เราจะรวมกองทุนต่างๆที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโครงการต่างๆเนี่ยมารวมกันแล้วก็ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาหนี้สะสมที่มีอยู่ของเกษตรกรเนี่ยอย่างจริงจังอย่างแท้จริงอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะ ได้ฝากท่านประธานไปถึงรัฐบาลใหม่ที่จะมีขึ้นว่าเราจะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรวันนี้เนี่ยต้องเป็นวาระแห่งชาตินะครับแล้วก็ผมคิดว่ารัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะต้องทำนโยบายนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังเพื่อให้เกษตรกรไทยเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ไม่ใช่เรามีกองทุนหลายๆกองทุนแล้วแต่ละกองทุนนั้น ถ้าเทียบแล้วเนี่ยเกษตรกรเรามีหนี้เป็นแสนล้านแต่เรามีกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเพียงไม่กี่พันล้านมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างจริงจังครับท่านประธานอันนี้คือสิ่งที่อยากแสดงความคิดเห็นให้กับท่านประธานแล้วก็ฝากไปยังรัฐบาลใหม่ที่จะตั้งขึ้นในอนาคตด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ